สวัสดีครับวันเสาร์แห่งชาติครับ super holiday นะ ก็ ปลายก็แดดออกช่วงเช้าแต่ตอนนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วนะครับ วันเสาร์ที่เท่าไหร่เนี่ยสิบสี่แล้วนะ วันเสาร์ที่สิบสี่ วันเสาร์แห่งชาตินะ Saturday อ่า holiday is for me เอาเรามาดูบรรยากาศกันครับนี่คืออ่าวิธีสูบกัญชานะครับ นะฮะเห็นไหม อ๋อกัญชา มอมาเลยมันต้องใช้บ้องไม้ไผ่ นี่นี่มันมาจ้ายมาจ้ายมาจ้ายนี่ไป
จำลุงเขาได้ไหม
มันต้องอีกอโอ้
ลุงอย่าเอาไปลงนะไม่ไม่ไปรัสเซียแล้วเหรอครับ
ไม่เป็นไร จะไปรัสเซียเลียเลียซัด <laughs> ก็ แวะทักทายเด็กๆเนาะ เยาวชนก็เป็นการทดลองเนาะ ถ้ามันไม่ดีก็เลิกเนาะ ไม่ดีก็เลิกไม่ดีก็เลิกนะครับ โอ้ นู่นกำลังก่อฝายกันครับนู่นก่อฝายก่อฝายเนี่ยนู่นโอ้ กำลังทำฝายกั้นน้ำนะเพื่อให้น้ำมัน สูงขึ้นเนาะ ก็ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงครึ่งเกือบบ่ายสองแล้วฮะ บ่ายโมงสี่สิบห้า เดี๋ยวเราลงไปสำรวจกันก่อนนะ น้ำใสมากครับน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปแบกว่ายกันเนาะ ก็เวลาเดินก็ให้ไม่ใช้ความระมัดระวังนะครับ วันเสาร์แห่งชาติ Saturday for uh, holiday for me เนาะ ก็พามาชม you can see waterfall หมอแปง waterfall we can careful and this so nice many many people sit visit in uh um หมอแปง waterfall welcome be careful very very slippery เดี๋ยวจะเดินลงไปข้างบนดู ก็มีเพื่อนเราหลายคนมาเล่นน้ำเนาะ น้ำเย็นๆนะ สูบกัญชา เสรีโอ้ ใช้ความสนุกสนานความสุขที่มันเกิดขึ้นเนี่ย สุดยอดเลยฮะ สวย เดี๋ยวเราก่อนจะลงเล่นน้ำก็จะไปสำรวจความปลอดภัยก่อนเนาะ วันนี้น่าจะเยอะ ถ้าฝนไม่เทลงมาเนาะ นักท่องเที่ยวน่าจะ visit in เยอะ many many people visit in อ่าอย่าลืมเก็บขยะกลับไปด้วยนะครับเนาะ เก็บขยะกลับไปด้วยเนาะอย่าสร้างมลภาวะให้สภาพแวดล้อมนะฮะเนาะ มีขยะก็เก็บไปด้วยนะครับเก็บไปทิ้งข้างล่างนะครับ จะไม่เป็นภาระให้คนอื่นเนาะ โอเคก็ เดี๋ยวไปสำรวจความปลอดภัยกันก่อนเนาะ โอเคครับ โอเค This so nice. Welcome, welcome to หมอแปง Waterfall. I just go now. ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับ วันนี้สวัสดีครับ